ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็พบกับช่องเกษตรอินดี้อีกนะครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสมาทางหนองบัวนะครับ ได้มาพ้อเจ้ายักษ์เขียวนะครับผม เป็นรถคีบอ้อยนะครับ เบิ่งจากการคีบอ้อยนะครับ พุ้นน่ะ คีบขึ้นไปใส่รถพ่วงนะครับ รถพ่วงก็จอดอยู่กลางไฮ่นะครับ แล้วก็เพิ่นกำลังจะคีบครับ อาจจะถ่ายไกลนะครับพี่น้อง ถ่ายไกลครับผม แล้วก็คีบใส่นี่ครับ อากาศจะค่อนข้างเย็นจักหน่อยครับผม ถือว่าอากาศกำลังดีครับ แดดร่มลมตก ก็ให้เบิ่งภาพสวยๆ กันนะครับ นี่ครับเจ้ายักษ์เขียวของเรา เจ้ายักษ์เขียวจอห์นเดียร์นะครับผม สุดจัดครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งแต่การไถการหยังนะครับ แล้วก็มื้อนี้ได้มีโอกาสดี ได้ผ่านมาทางหนองบัวนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาเห็นเพิ่นคีบอ้อยขึ้นรถครับผม เพิ่นคีบอ้อยขึ้นรถ นี่ครับ เบิ่งผลงานกันนะครับผม เจ้ายักษ์เขียวครับ สุดจัดครับพี่น้อง โอ้ เหมาะสำหรับศูนย์อ้อยโนนทันครับผม นี่ครับ คล่องแคล่วว่องไวครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าคุ้มค่าสมราคานะครับ เจ้ายักษ์เขียวของเรา ครับผม มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้านี่ก็ขอให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้พี่น้อง เพื่อเป็นแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ